กราบนมัสการพระภิกษุสามเณรทุกรูป กราบท่านแม่ชี กราบสวัสดีท่านอาจารย์ธัญรัตน์แก้วใส ท่านอาจารย์พีรวัตรศิริสานนท์และพุทธบุตรพุทธสาวิกาทุกท่านค่ะ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะนาเล็ก สวัสดีค่ะคุณครูพี่จี๊บสาธุค่ะ
สาธุค่ะคุณครูช่อสาธุค่ะคุณพี่เล็ก
ค่ะ ก็มาพบกันอีกนะคะ ห่างหายไปหนึ่งวันใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมเรามีภารกิจเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังย้าย ย้ายห้องครัวนะคะ ก็ย้ายเรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังจัดเตรียมสถานที่ค่ะ เราก็มาพบปะนะคะ ทักทายกัน แล้วก็มาร่วมกันประชุมกันนะคะ ทำวัดเช้าที่ศาลานะคะ เพื่อความพร้อมเพรียง ความสามัคคีในหมู่คณะนะคะ ทำกิจที่เป็นกุศลนะคะ ในทุกๆเช้าค่ะ วันนี้เราก็มาฟังธรรมกันนะคะ คุณครูพี่ช่อก็นำธรรมะนะคะ จากแนวทางปฏิบัติสู่ความหลุดพ้นนะคะ ที่ท่านอาจารย์ค้นคว้าออกมาเนี่ยค่ะ มาฝากทุกท่านนะคะ วันนี้ในหัวข้อโทมนัสสุปวิจารหกอย่างค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังพระสูตรกันนะคะ ฟังพุทธพจน์พระดำรัสของพระพุทธเจ้าไปพร้อมๆกันนะคะ สะสมกุศลในการฟังธรรมนะคะ จากพระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่สิบเอ็ด สุตตันตปิฎกทีฆนิกายปาติกวรรค หน้าที่สองร้อยเจ็ดถึงสองร้อยยี่สิบ ข้อที่สามร้อยสี่ถึงสามร้อยยี่สิบห้า หมวดหก ปาสาทิกสูตร ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย ธรรมมีประเภทละหก ละหก ที่พระผู้มีพระภาค ผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นตรัสไว้โดยชอบแล้ว มีอยู่แล พวกเราทั้งหมดด้วยกัน พึงสังคายนา ไม่พึงแข่งแย่งกันในธรรมนั้น การที่พรหมจรรย์นี้จะพึงยั่งยืน ตั้งอยู่นานนั้น พึงเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ชนมาก เพื่อความสุขแก่ชนมาก เพื่อความอนุเคราะห์แก่โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย โทมนัสสุปวิจารหกอย่าง หนึ่ง เห็นรูปด้วยตาแล้ว เข้าไปใคร่ครวญรูป อันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัส สอง ได้ยินเสียงด้วยหูแล้วเข้าไปใคร่ครวญเสียงอันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัส สาม ได้ดมกลิ่น ด้วยจมูกแล้วเข้าไปใคร่ครวญกลิ่นอันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัส สี่ ได้ลิ้มรสด้วยลิ้นแล้วเข้าไปใคร่ครวญรสอันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัส ห้า ได้ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายแล้วเข้าไปใคร่ครวญโผฏฐัพพะอันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัส หก รู้แจ้งธรรมารมณ์ด้วยใจแล้วเข้าไปใคร่ครวญธรรมารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัส สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ ก็ ทุกคน รู้จักโทมนัสไหมคะ โทมนัสคืออะไรคะ ความทุกข์สาธุค่ะอะไร
ความทุกข์สาธุค่ะ
โทมนัสก็คือความทุกข์ใช่ไหมคะทุกข์ทุกข์เกิดที่ไหนคะ
เกิดที่จิตค่ะ
เกิดที่จิตเนาะทุกข์ใจ นาเล็กเคยทุกข์ใจไหมคะ เคยใช่ไหมคะ รอบที่แล้ววันก่อนนู้นนะคะเรา เราได้ฟังในหัวข้อโสมนัสใช่ไหมคะโสมนัสก็คือ ความสุขนะคะ ส่วนวันนี้เราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับความทุกข์ใช่ไหมคะโทมนัสนะคะที่พระองค์ทรงตรัสนะคะ โทมนัสหกอย่าง ก็คือความทุกข์เกิดขึ้นทางไหนได้บ้างคะ
ทางตา
ทางตาใช่ไหมคะ ทางตาก็คือเห็นรูปใช่ไหมคะ
ค่ะ
เห็นรูปเกิดขึ้นทางไหนอีกคะ
ทางหู
ความทุกข์เกิดขึ้นทางไหนทางหู นะคะความทุกข์เกิดขึ้นทางจมูก
ทางจมูก
ความทุกข์เกิดขึ้นจาก
ขึ้นจากทางลิ้น
จากลิ้นทางลิ้นนะคะความทุกข์เกิดขึ้นทางกายความทุกข์เกิดขึ้นทางใจ นะคะเนี่ยเป็นหกหกอย่างนะคะความทุกข์เกิดขึ้นในหกอย่างนี้ก็คือเมื่อเราเห็นรูปด้วยตา แล้วไปใคร่ครวญในรูปอันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัสก็คือโทมนัสความทุกข์ความเสียใจใช่ไหมคะ เป็นบาปไหมคะ
เป็นบาป
เป็นบาปนะคะบาปเกิดขึ้นในจิตพอเราเห็นรูปแล้วไม่ รู้สึกไม่พอใจในรูปนั้นหรือว่าทุกข์ใจกับรูปนั้นใช่ไหมคะ สมมติว่าเราเห็นคนที่ ที่เรารู้จักหรือคนในครอบครัวใช่ไหมคะเห็นเขาทุกข์ยากลำบาก แล้วเราเป็นห่วงเขาเราอยากให้เขามีความสุขใช่ไหมคะ แต่ว่าเราทุกข์ไหมคะ เราทุกข์เพราะว่ามันไม่ได้ใช่ไหมคะ
ทุกข์
เราอยากให้รูปรูปนั้นอ่ะอย่างเช่นว่ารูปของพี่เราเนี่ยอยากให้เขาได้มีความสุขความสบายอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่เราไม่สามารถจะช่วยเขาได้เนี่ย ชื่อว่าเป็นทุกข์ไหมคะ เป็นทุกข์ใช่ไหมคะก็คือเข้าไปใคร่ครวญไปคิดถึงอยู่นั่นแหละว่า เราจะช่วยเขาได้ยังไงนะจะให้เขามีความสุขได้ยังไงก็เป็นทุกข์ใช่ไหมคะ เนี่ยทุกข์เพราะรูปนั้น รูปของพี่เราเนี่ยค่ะ แล้วถ้าได้ยินเสียงนะคะได้ยินเสียงด้วยหูแล้วเข้าไปใคร่ครวญเสียงอันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัส เราได้ยินเสียง เสียงที่ไม่ดีคนด่ากันคนทะเลาะกันเนี่ยเป็นเสียงที่ไม่ดีใช่ไหมคะ เสียงที่ไม่น่าไม่อยากจะได้ยินไม่อยากจะได้ฟังใช่ไหมคะ ไม่อยากได้ยินเลยเสียงคนทะเลาะกันเนี่ย ก็เข้าไปคิดถึง ทำไมเขาต้องทะเลาะกันด้วยไปไปใคร่ครวญอยู่อย่างนั้นใช่ไหมคะ เนี่ยก็เป็นที่ตั้งแห่งโทมนัสก็คือเกิดทุกข์และเกิดทุกข์เพราะการที่ได้ยินเสียง เสียงที่ไม่ชอบใจ ค่ะ เราต่อมานะคะได้ดมกลิ่นด้วยจมูกแล้วเข้าไปใคร่ครวญกลิ่นอันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัส สมมติว่า เราได้กลิ่น ที่มันเหม็นใช่ไหมคะ กลิ่นของเน่าเนี่ยในบ้านเราถ้ามี สัตว์อะไรเข้ามาตายใช่ไหมคะก็จะมีกลิ่นเหม็นเน่าเนี่ยค่ะไม่ชอบเลยล้างแล้วเช็ดแล้วก็ยังมีกลิ่นอยู่ก็ไปนึกอยู่นั่นแหละจะทำยังไงให้กลิ่นมันหายใช่ไหมคะเนี่ยก็คือเกิดความแบบขัดเคืองใจในกลิ่นนั้นนะไม่อยากได้กลิ่นนี้เลย ก็เกิดความทุกข์เพราะว่าเข้าไปใคร่ครวญในกลิ่นนั้นแล้วก็ไป เกิดความทุกข์นะคะคือไม่อยากได้กลิ่นนั้น เป็นที่ตั้งแห่งโทมนัสนะคะ ถ้าเราไม่พอใจในกลิ่นนั้นไม่ชอบกลิ่นนั้นขัดเคืองใจเนี่ยก็ทำให้เกิดทุกข์เกิดขึ้นในจิตเพราะการที่ได้กลิ่นนั้นน่ะเป็นเหตุใช่ไหมคะ ต่อมานะคะข้อที่สี่ได้ลิ้มรสด้วยลิ้นแล้วเข้าไปใคร่ครวญรสอันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัสเนี่ย ได้รับประทานอาหารหรือว่าได้ได้ดื่มน้ำได้ลิ้มรสอะไรที่ เป็นรสที่ไม่ชอบใจเลย บอกเนี่ยไม่ชอบกินเลยของขมเนี่ย <laughs> กินแล้วแบบไม่ชอบเลยอ่ะอยากกิน รสอื่นอ่ะรสที่มันหวานหวานอร่อยอร่อยหอมหอม <laughs> นะคะแต่มันได้รสที่ไม่ชอบได้รสขมอย่างเงี้ยไม่ชอบใจใช่ไหมคะคิดโอ้เนี่ยยังขมติดลิ้นอยู่เลย <laughs> ใช่ไหมคะ เนี่ยก็เป็นที่ตั้งแห่งโทมนัสเพราะว่าการลิ้มรสเนี่ยเป็นเหตุนะคะได้ลิ้มรสด้วยลิ้นแล้วเข้าไปใคร่ครวญรสอันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัสไม่พอใจในรสนะคะ ก็ทำให้เกิดทุกข์ ห้า ได้ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายแล้ว เข้าไปใคร่ครวญโผฏฐัพพะอันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัส เรามีกายอยู่ใช่ไหมคะ พอเป็นไงคะคุณครูพี่จิ๊บเจอแดดร้อนๆเป็นไงคะ หนังแทบไหม้เลยใช่ไหมคะ ไม่อยากได้เลย ถ้าเราไม่อยากได้เราขัดเคืองใช่ไหมคะ มันแสบ
ขัดเคือง
มันแสบเนี่ย
มันแสบมันร้อน
มันแสบมันร้อนใช่ไหมคะ เนี่ยก็รู้สึกขัดเคืองใจใช่ไหมคะนาเล็ก ไม่อยากได้เลย สัมผัสแบบเนี้ย เนี่ย ก็คิดอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่จะหายร้อนสักทีเนี่ย ใช่ไหมคะ เนี่ยก็ทำให้เกิดทุกข์ใช่ไหมคะ จากการที่ได้สัมผัสเนี่ยค่ะ สัมผัสทางกาย ไม่ว่าจะเย็นร้อนอ่อนแข็ง ถ้าเย็นเกินไปก็เป็นทุกข์ใช่ไหมคะ
หนา เป็นทุกข์
ร้อนเกินไปก็เป็นทุกข์ นั่งแบบนั่งนานแข็ง ก็เป็นทุกข์ใช่ไหมคะ
เป็นทุกข์
ก็ทุกข์เพราะเกิดจากการถูกต้องสัมผัส โผฏฐัพพะเนี่ยค่ะ กระทบได้ด้วยกาย เป็นที่ตั้งแห่งโทมนัสเห็นไหมคะ กายนี้ก็ทำให้เป็นทุกข์นะคะ รู้แจ้งธรรมารมณ์ด้วยใจแล้ว เข้าไปใคร่ครวญธรรมารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัส เช่นเรา ได้ทราบข่าวอะไรใช่ไหมคะ รู้สึกข่าวที่ไม่ดี รู้สึกไม่สบายใจเลย เนี่ยเห็นไหมคะ ก็เข้าไปคิดซ้ำๆอยู่อย่างนั้นใช่ไหมคะ ก็เกิดความทุกข์ทางใจ ก็คิดว่าความไม่สบายใจนั่นน่ะ เรารู้สึกไม่สบายใจเลย คิดซ้ำๆเนี่ย ก็เป็นที่ตั้งเลยใช่ไหมคะ เป็นที่ตั้งของความทุกข์เลยใช่ไหมคะ โทมนัส แต่พระพุทธองค์ทรงตรัสให้เรา รู้วิธีรู้หนทางที่จะออกจากทุกข์นะคะ ด้วยทำยังไงคะน้าเล็ก เราต้องมีอะไรคะ ต้องมีสติใช่ไหมคะ เราต้องมีสติ มีสติอยู่ที่ไหนคะ
ที่กาย
อยู่ที่กาย เรียกว่า
กาย
กายคตาสตินะคะ
ตาสติ
เราต้องมีสติอยู่ที่กาย พอมีสติอยู่ที่กายแล้ว จิตก็อยู่ที่กายใช่ไหมคะ
ค่ะ
การที่เราเป็นทุกข์เพราะว่าจิตเราส่งออกใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรามีตาใช่ไหมคะ พอเห็นรูป นึกไปที่รูปนั้นน่ะ จิตก็ไปด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ความทุกข์ก็เกิดขึ้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรามีสตินึกมาที่กาย จิตก็อยู่ที่กาย ตามที่พระศาสดาทรงตรัสใช่ไหมคะ ติดอยู่ที่กายพิจารณาร่างกายอยู่ ว่า ไม่ว่าจะเห็นรูปอะไรก็ตามแต่ ก็ให้กลับมามีสติระลึกมาที่กาย มีสัมปชัญญะอยู่ในขณะนั้น เห็นกายอยู่เป็นปัจจุบันขณะนั้นแหละค่ะ แล้วก็มนสิการทำไว้ในใจ ว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเห็นรูปอะไรก็ให้กลับมาที่กาย ให้กลับมาที่กายมีสตินึกมาที่กาย มีสัมปชัญญะอยู่เห็นกายเป็นปัจจุบันเนี่ยค่ะ มีสติอยู่ที่กายแล้วก็มนสิการ ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
ก็ดับไป
ไม่ว่าจะเห็นอะไรก็ตามแต่ เพราะว่าเราห้ามการเห็นไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ เรา ต้องทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยการที่มีสตินึกมาที่กาย แล้วก็มนสิการกระทำไว้ในใจใช้ธรรมวิจยะนะคะเพื่อที่จะได้เกิด วิชานะคะให้มีความรู้การที่เราทุกข์ก็เพราะว่าเรามีความเห็นผิดเห็นเป็นสัตว์เป็นบุคคลใช่ไหมคะพระองค์ก็ให้เรามีสติกลับมาที่กายนี่แหละค่ะ แล้วก็ มนสิการอบรม จึงจะเกิดวิชา อบรมว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
ไม่ว่าจะได้ยินเสียงเห็นไหมคะเราห้ามไม่ได้ที่เราห้ามให้ไม่ให้ได้ยินเสียงไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเสียงดีหรือเสียงไม่ดีเนี่ยค่ะถ้าเราไป
ค่ะ
เกิดความพอใจหรือไม่พอใจเข้าไปที่เสียงนั้นน่ะไปยึดเสียงนั้นเป็นอารมณ์เนี่ยเราก็จะเกิดทุกข์ใช่ไหมคะก็จะเกิดภพเกิดชาติอีก ถ้าเราทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือต้องมีสตินึกมาที่กาย ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร พระองค์พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป โหมันไม่ได้รู้เรื่องอะไรใช่ไหมคะเนี่ยเสียงได้ยินแล้วก็ดับ เมื่อได้กลิ่น มีสตินึกมาที่กาย จมูกเขาก็มีหน้าที่จะได้กลิ่นอยู่แล้วเราห้ามไม่ได้ แต่พระองค์ให้เรามีสติมาที่กาย ไม่ว่าจะได้กลิ่นอะไร ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
มีสตินึกมาที่กายพระพุทธเจ้าตรัสว่า
ทุกอย่างเกิด
ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ก็จะสักแต่ว่ากลิ่นใช่ไหมคะก็เป็นกลิ่นต่างๆเพราะว่าในขณะนั้นน่ะเราไม่ไม่ใส่ใจที่ ที่กลิ่นแต่เราใส่ใจที่จะมีสตินึกมาที่กาย นึกมาทุกครั้งแล้วก็ มนสิการทำไว้ในใจว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นะคะก็ทำอยู่แบบนี้ ไม่ว่าจะได้ริมรสนะคะ รับประทานอาหารในขณะที่รับประทานอาหารเนี่ยค่ะก็คือ ก็มีสติเฉพาะหน้านะคะ มีสติอยู่ที่กาย มนสิการ พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปในขณะนั้นนะคะรถก็มีแต่ว่าเราไม่ได้ไปใส่ใจที่รถนั้นแต่ใส่ใจที่จะมีสตินึกมาที่กาย แล้วก็มนสิการนะคะอบรมจิตสอนจิต ว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
อย่างเกิดขึ้น
เพื่อที่เราจะไม่ ไม่ไปติดในรถนั้นนะคะ เพราะว่าเรามีสติมีสัมปชัญญะอยู่ใส่ใจแต่ที่จะมีสตินั้นระลึกมาที่กาย แล้วก็มนสิการอบรมจิตเพื่อให้เกิดวิชานะคะ ข้อที่ห้านะคะ ได้ถูกต้องโผฏโผฏฐัพพะด้วยกายแล้วเนี่ยค่ะ ในขณะที่ ร่างกายเรามีอยู่ก็ต้องถูกต้องสัมผัสใช่ไหมคะต้องกระทบกับเย็นร้อนอ่อนแข็ง พระพุทธเจ้าก็ให้เรามีสติ อยู่ที่กายมีสัมปชัญญะอยู่นะคะ แล้วก็มนสิการว่า
ทุก
พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นะคะเราก็ไม่ใส่ใจกับ กับสิ่งที่มากระทบสัมผัสถูกต้องร่างกายก็ให้ใส่ใจแต่จะมีสตินึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธองค์ให้เราเป็นผู้ที่ เจริญกายคตาสติก็คือให้มีสติอยู่ที่กาย พิจารณาธรรมนะคะก็คือร่างกายนี่แหละค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เมื่อรู้แจ้งธรรมารมณ์ด้วยใจไม่ว่าจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็ตาม ก็ให้มีสติอยู่ที่กาย เพราะว่ามันเป็นเพียงสภาวะธรรมใช่ไหมคะ ก็ให้มีสตินึกมาที่กายแล้วก็มนสิการพระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ความทุกข์หรือความสุขนั้นก็ตั้งอยู่ไม่นานใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนี่ยเราต้องมีสตินึกมาที่กายนึกซ้ำๆนะคะนึกครั้งเดียวไม่ได้เพราะว่าสติเกิดแล้วก็ดับใช่ไหมคะต้องนึกนึกซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วก็มนสิการ
ดับ
อบรมจิตสอนจิตนะคะว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่ว่าจะอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีในขณะนั้นเกิดขึ้นเราก็ไม่ใส่ใจให้ใส่ใจแต่ที่จะมีสติระลึกมาที่กายแล้วก็มนสิการนะคะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เราต้องเชื่อในพระปัญญา การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะคะเพราะว่าเราหาหนทางพ้นทุกข์ใช่ไหมคะคนที่ตรัสหนทางพ้นทุกข์ก็คือพระพุทธเจ้านะคะเราก็ทำตามมรรควิธีที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้นะคะหนทางที่จะพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏสงสาร เราก็ต้องน้อมนึกถึง คำสอนของพระพุทธองค์ พระองค์ให้เราเจริญกายคตาสติ เราก็ต้องมีสตินึกมาที่กาย สติอยู่ที่กาย จิตก็อยู่ที่กาย แล้วก็พิจารณาธรรมก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะนั้น สิ่งที่จับต้องสัมผัสได้ก็คือร่างกายคือรูปนี่แหละค่ะ พิจารณาร่างกาย ว่ามันไม่ใช่ของเรา พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ตั้งอยู่ไม่นานนะคะ รูปนี้ก็ต้องมีวันเสื่อมสิ้นสลายไปใช่ไหมคะ สลายอยู่ทุกขณะ เปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะ ค่ะ ก็ ให้ทุกท่านได้น้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้าไปประพฤติปฏิบัตินะคะ ที่คุณครูพี่ช่อนะคะ ได้นำมาอ่านให้ทุกท่านได้ยินได้ฟังนะคะ ซึ่งท่านอาจารย์ก็มีเมตตานะคะ ค้นคว้าคำสอนของพระพุทธเจ้าออกมาจากพระไตรปิฎกมาเรียบเรียงเป็นหลักสูตร แนวทางปฏิบัติสู่ความหลุดพ้นนะคะ เพื่ออนุเคราะห์เพื่อเกื้อกูลแก่พุทธบุตรพุทธสาวิกาทุกท่านนะคะ ที่แสวงหาหนทางพ้นทุกข์นะคะ พวกเราก็เป็นทีมศาสนทายาทนะคะ ช่วยกันรักษาแล้วก็สืบทอดคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ด้วยการที่น้อมมาประพฤติปฏิบัติ แล้วก็ช่วยกันเผยแผ่ใช่ไหมคะ คุณครูวิจิตร
ค่ะ
นาเล็กนะคะ บุคคลที่ตามหาคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ยังคงจะได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พวกเราช่วยกันประกาศใช่ไหมคะ
ค่ะ
พวกเราจะไม่เป็นบุรุษคนสุดท้ายในพระพุทธศาสนานี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นการตอบแทนคุณของพระพุทธเจ้า ตอบแทนคุณของพระธรรม ตอบแทนคุณของพระสงฆ์ ตอบแทนคุณครูบาอาจารย์นะคะ ที่ท่านรักษาแล้วก็สืบทอดคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยจนมาถึงรุ่นของพวกเรานะคะ ค่ะ ท่านใดที่อยากจะร่วมสนับสนุนงานเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้า ก็สามารถที่จะร่วมบูชาธรรมหนังสือหรือวิทยุเสียงธรรมเนี่ยค่ะ ไปไว้ฟังไปอ่านนะคะ แล้วก็ไปปฏิบัติเองได้ที่บ้านนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม ย้ำอีกครั้งนะคะ ท่านใดที่อยากจะร่วม กุศลนะคะ ในการเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้า ด้วยการบูชาธรรม หนังสือวิทยุเสียงธรรมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะคะ ก็เรามาเรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าทรงจำคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อไปประพฤติปฏิบัติเพื่อหาหนทางออกจากทุกข์ให้ได้นะคะ ก็เกิดมาชาตินี้ก็ขอให้เป็นชาติสุดท้ายกันนะคะค่ะวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วคุณครูพี่เจ้าก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขได้พ้นจากทุกข์ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าและน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติและกระทำที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ได้ตามเหตุตามปัจจัยที่ท่านได้กระทำไว้ดีแล้วค่ะสา
สาธุ
ธ
ุ